สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักรุ่นแรกนะครับผมปี 2513 นะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยนำบล็อกบอขาดมาให้ชมแล้วนะครับ จุดที่ใช้แยกบล็อกเนี่ยก็คือคำว่าพระยาพิชัยดาบหักตรงนี้นะครับ ตรงบอใบไม้เนี่ยถ้าเป็นบอขาดเนี่ยเขาจะมีรอยแหว่งตรงนี้ตรงบอใบไม้ แต่องค์นี้เนี่ยเขาจะเป็นบล็อกบอเต็ม นี่แบบนี้ ตรงบอใบไม้ตรงนี้นะครับผม ส่วนพิธีปลุกเสกเนี่ยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยในปี 13 ก็จะเป็นพิธีใหญ่ครับเกจิหลายท่านเนี่ยมาปลุกเสกแต่ว่าถ้าเล่นในสายหลักๆเลยก็คือจะเป็นหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ครับผมจริงๆเนี่ยมีหลายหลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ดู่วัดสแกก็มาปลุกเสกนะครับผม นี่ครับเหรียญพระยาพิชัยดาบหักรุ่นแรกนะครับปี 13 เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟบล็อกบอขาดนะบล็อกบอเต็มนะครับผม นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์พระยาพิชัยดาบหักนะครับ ถือดาบสองข้างดาบทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นดาบหักนะครับผมจังหวัดอุตรดิตถ์ด้านหลังก็จะเป็นยันแล้วก็อักขระนะครับระบุ 1 กุมภาพันธ์ 2513 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับเหมือนเดิมนะครับจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับเหรียญไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับผมแล้วก็เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นบล็อกกระสาบฉะนั้นเนี่ยเหรียญก็จะมีความหนาพอสมควรนะครับผมแล้วก็ตัวห่วงเนี่ยเขาจะเป็นห่วงแคปซูลแบบนี้ ห่วงแคปซูลก็คือจะเป็น ทรงรีนะครับผมจะไม่ใช่ทรงกลมนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีห่วงติดมาเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าจะไม่ใช่จุดที่ใช้พิจารณาแท้เก๊หลักนะครับผม นี่ครับ อันดับแรกนะครับส่องดูเข้าที่ใบหน้าของท่านนะครับใบหน้ามีความลึกคมชัดนะครับผมเบ้าตาต่างๆนะครับรวมถึงหมวกที่ท่านใส่อยู่นะครับผมสังเกตปลายหมวกด้านบนนะครับเห็นไหมครับที่เป็นเหมือนกลวยนะครับ เนี่ยจะมีปลายเรียวแหลมขึ้นไปเป็นขีดนิดนึง เห็นไหมครับ เลื่อนลงมาดูที่ชุดของท่านมีมิติลึกคมชัดนะครับผม ดาบด้านหนึ่งเต็มนะครับผมแล้วก็อีกด้านหนึ่งหักนะครับ เนี่ยตัวชุดตัวรัดประคตต่างๆมีมิติคมชัดนะครับรวมถึง ริ้วตรงกางเกงเห็นไหมครับ นี่นิ้วเท้าต่างๆก็ยังติดชัดนะครับ ส่วนตัวฐานที่ยืนอยู่ที่ท่านยืนอยู่นะครับนะครับก็จะมีมิตินูนออกมาจากพื้นเหรียญนะครับผม เห็นไหมครับ จะต้องไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ แล้วก็ด้านล่างมีตัวอักษรนะครับ พระยาพิชัยดาบหักเนี่ยจะเป็นบล็อกบอเต็ม เห็นไหมครับบอยไม้จะไม่ขาดจากกันนะครับผม จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม นี่ แล้วก็เบสิกเหรียญเพิ่มเติม ตัวเส้นกระแสเหรียญที่สาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มนะครับ ขอบเหรียญตั้งเป็นสัน นะครับ ตัวเส้นกระแสเหรียญเนี่ยเขาก็จะเป็นเส้นขนแมวสาดกระจายออกไปบางๆ แบบนี้ เห็นไหมครับนี่ ตะแคงให้สะท้อนแสงนิดนึงนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีเส้นสายฝนให้เห็นเป็นระยะ แบบนี้ครับนี่เส้นกระแสเหรียญคมชัดเจนนะครับผม นี่สาดเป็นเส้นขนแมวออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลัง เริ่มดูที่รูเจาะเหรียญนะครับผมปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีบ่าหรือว่ามีบั้งใต้หูเหรียญ เห็นไหมครับ มีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ รูเจาะปิ้นเป็นธรรมชาติออกมาแบบนี้ แล้วก็ถ้าเป็นบล็อกกระสาบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะรวมถึงเหรียญเนี่ยครับ ตรงขอบเหรียญด้านหลังเนี่ย เห็นไหมครับ จะมีเป็นขีดๆ เป็นเหมือนรอยแต่งตะไบ นี่ครับ ตรงขอบเหรียญแบบนี้นี่เป็นขีดๆแบบนี้ครับ เนี่ยก็จะมีขี้ปิ้นให้เห็นเป็นระยะ ถ้าเหรียญที่ไม่สึกเนี่ยก็จะเห็น รอยชัดแบบนี้นะครับเนี่ย หลวงปู่โต๊ะพัดยศที่ก่อนหน้านี้ผมนำมาให้ชมเนี่ยก็จะมีเหมือนกันเพราะเป็นบล็อกกระสาบ นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีอักขระรวมถึงตัวยันนะครับผม ฟอนต์ตัวอักษรเนี่ยจะเป็นบางๆนะครับ ไม่หนามาก แต่ว่าก็มีความลึกคมชัดแล้วก็นูนออกมาจากพื้นเหรียญ พื้นเหรียญด้านหลังเนี่ยเขาจะเรียบตึงเห็นไหมครับ ไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับผม ตัวอักษรด้านล่างเป็นเลขไทยนะครับ 1 กุมภาพันธ์ 2513 ลักษณะฟอนต์เนี่ยจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ นี่ เส้นกระแสเหรียญเหมือนกันกับด้านหน้านะครับ สาดกระจายพุ่งเป็นรัศมีออกมานะครับ นี่ครับ ส่วนขอบตัดรุ่นนี้ก็จะเป็นการตัดฉีกนะครับ ตัดลงมาประมาณ 20-30% นะครับ เนื่องจากแรงปั๊มกระแทกของบล็อกกระสาบเนี่ยเขาจะมีมากนะครับ เครื่องจักรแรงเขามีมากนะครับ ตัดลงมาบางจุดก็ครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับ แล้วก็ฉีกขาดออกไปยุ่ยๆแบบนี้นะครับ ด้วยแรงเครื่องจักรที่มากเนี่ยของบล็อกกระสาบเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีรอยปิแบบนี้ นะครับ จะช่วยให้พิจารณาได้ง่ายนะครับผม นี่นะครับ ตัดแล้วก็ฉีกขาดเป็นยุ่ยๆแบบนี้นะครับ บางจุดก็ฉีกเยอะนี่ ตัวฟันตัดก็ยังเห็นเป็นบั้งนูนขึ้นมานะครับ ขอบตัดทางด้านขวามือนะครับผมก็จะเหมือนกันนะครับ ตัดลงมาแล้วก็ฉีกขาดเห็นไหมครับ ตัวบั้งก็จะนูนต่ำนูนสูงสลับกันนะครับผม นี่ครับ สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมก็จะเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักรุ่นแรกนะครับผมปี 2513 นะครับ จะเป็นบล็อกบอเต็มนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ